สวัสดีค่ะ หมอโอ๋รีวิวนิทานนะคะ แพทย์หญิง thari888ค่ะ วันนี้หมอโอ๋รีวิวนิทานเรื่อง ไม่ใช่กล่องหรอกนะ ค่ะ ของ แอนโทเนเต้ พอร์ทิส เรื่องและภาพ ส่วนแปลโดยปั้นฝันค่ะ สำนักพิมพ์นานมีบุ๊คคิดดี้นะคะ ค่ะ อันนี้อะไร ค่ะ ไม่ใช่กล่อง แล้วมันเป็นอะไร เจ้ากระต่ายบอกมันไม่ใช่กล่อง ด้านหลังเขาเขียนอย่างนี้นะคะ เจ้ากระต่ายยืนยันอย่างมั่นใจว่านี่ไม่ใช่กล่องหรอกนะ แต่ถ้าไม่ใช่กล่องแล้วรูปสี่เหลี่ยมนั้นคืออะไรล่ะ เจ้ากระต่ายจึงยืนยันอย่างมั่นใจว่ามันก็คือรถแข่งภูเขาและจรวดไง แต่จะเป็นไปได้ยังไงนะ เปิดดูด้านในได้เลย ราคา 115 บาท ก็แพงเหมือนกันนะ เพราะว่า ตัวอักษรมันน้อย แต่ มันทำให้เด็กๆมีจินตนาการนะ ค่ะ ก็ เรื่องก็เปิดมาว่าเนี่ย เขาเขียน ไอ้คำอุทิศที่เขียนว่าแด่เด็กๆที่นั่งอยู่ในกล่องกระดาษทุกหนแห่ง ใครเคยเล่นในกล่องกระดาษบ้างคะหมอโอ๋ก็เคยเล่นนะตอนเป็นเด็ก สนุกดี สมมุติว่ามันเป็นบ้าน ก็เด็กๆเข้าไปนั่งในกล่องทำไมนะ เด็กบอกมันไม่ใช่กล่อง ไม่ใช่กล่องมันเป็นอะไร นี่ไง เป็นอะไรอ่ะ ไม่บอกดูเอาเอง นี่ไง ขึ้นไปยืนบนกล่องทำไมนะ ไม่ใช่กล่องสักหน่อย แล้วมันคืออะไร ก็ไปดูเอาเองค่ะ แล้วก็คือเขาจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย จนกระทั่งหน้าสุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่า คือมันเป็นอะไรก็ได้ไง ก็มันไม่ใช่กล่องของหนูแหละ แต่คือมันคือจินตนาการนะ เด็กๆก็มีสิทธิ์ที่จะ วาดฝันเป็นอะไรก็ได้ ลูกของหมอโอก็วาดนะ แต่ว่ากระดาษสีมันจางนะเด็กหมึกสีมันจาง ค่ะ ก็สนุกดี ถ้าเข้าไปนั่งในใจเด็กอ่ะ จะรู้เลยนะว่า มันเป็นอะไรก็ได้ เขามีคำแนะนำการอ่านนิดนึง หมอโออ่านให้ฟัง ระหว่างอ่านนิทาน คุณพ่อคุณแม่อาจปฏิบัติตามดังนี้ อ่านผิด รู้จักก่อนอ่านนะคะ ไม่ใช่กล่องหรอกนะ เล่าเรื่องของเจ้ากระต่ายกับกล่องกระดาษใบหนึ่ง แต่เจ้ากระต่ายพยายามบอกว่ามันไม่ใช่กล่อง ซึ่งนิทานเล่มนี้จะช่วยส่งเสริมจินตนาการของเด็กๆให้เปิดกว้างออกจากกรอบเดิมๆ ด้วยความมั่นใจของเจ้ากระต่ายที่ยืนยันว่าไม่ใช่กล่องหรอกนะ แล้วก็ทำให้เห็นได้จริงๆเสียด้วยว่าสิ่งนั้นสามารถเป็นอะไรได้ตั้งหลายอย่าง นอกจากจะได้สนุกกับการคิดว่าถ้าไม่ใช่กล่องจะเป็นอะไรได้บ้างแล้ว การที่เด็กๆจะคิดไม่เหมือนเจ้ากระต่ายก็ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะนักเขียนรู้ซึ้งถึงใจเด็กๆเป็นอย่างดีว่าสำหรับเด็กแล้วมันเป็นได้ทุกอย่าง คุณพ่อคุณแม่คงเคยเจอประสบการณ์แบบเดียวกันนี้ ไม่ใช่แค่กล่องเท่านั้น แต่ผ้าเช็ดตัวธรรมดาธรรมดาก็เป็นผ้าคลุมล่องหนได้ ใบไม้ก็เป็นขนมเค้กได้ และสารพัดอย่างรอบตัวก็เป็นสารพัดสิ่งตามแต่เด็กจะจินตนาการ น่ารักดี หมอโอว่าถึงแม้ว่าตัวหนังสือมันจะน้อย แต่ว่ามันก็ส่งเสริมความคิดดีนะ เอ๊ะเขาทำอะไรนะ เด็กๆก็ต้องไปคิดเอาเองค่ะ ก็ดูดีค่ะ ก็ใครอยากได้หนังสือเล่มนี้ก็ไปตามล่าหามาเนาะค่ะ มาอยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ ถ้าชอบอยากจะติดตามช่องนี้ก็กดไลค์กดแชร์ตรงนี้นะคะ ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะคะ ตอนนี้โรงพยาบาลมีโปรโมชั่นนะ 10/10 นะคะ ไข้เลือดออกนะ 2 เข็ม 4,200 ราคาก็ถือว่าดีเลยนะ ถ้าใครอยากฉีดวัคซีนก็มาหาหมอโอได้นะคะ เด็ก 4 ขวบเป็นต้นไปนะคะ ใครยังไม่เคยได้วัคซีนไข้เลือดออก ใครกลัวเป็นไข้เลือดออกรุนแรง สามารถมาคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ